สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคย นี่คันนี้นะครับ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อคันนี้ก็คือ Isuzu D-max All New ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเบาๆ สามแสน นิดๆนะครับ สามแสน นิดๆเท่านั้นนะ มา มาดูมาชมเลยนะครับป้านี่ไหมอีพ่ออีแม่ข่อย <laughs> รถยังมางามคักงามแน่งามโพดงามโพแถวบานนี่คันนี้นะครับ สวยมากนะ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อ Isuzu D-max All New ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคา สามแสน นิดๆนะ สามแสน นิดๆเท่านั้นนะครับ มาดูทีละส่วนนะ หน้าหลังเดิมเครื่องช่วงล่างดีได้สีขาวด้วยนะครับ ฝากระโปรงเดิมกระจังหน้าเดิม ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิม สวยมากคันนี้รถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนี่ไหมป๊าดงามอีหลีเลยนี่นะครับ ดูมีล้อแม็กให้นะครับ ตัวนี้นะได้ล้อแม็กสวยเลยนะ ตัวนี้แม็กยางขอบ สิบแปด นะครับ สวยสุดๆ ราคาเบาๆนะคันนี้นะครับ ราคาท้องตลาดอยู่ประมาณ สี่แสน ต้นๆเลยนะ สี่แสน ต้นๆ แต่เราขายแค่ สามแสน นิดๆนะครับ สามแสน นิดๆเท่านั้น รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Hi-Lander นะ ได้ตัว Hi-Lander ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันนี่ดูเลย เบิ่งเอาเห็นไหมขาวจูนพูนอยู่เนี่ยนะครับ สวยสุดๆจริงๆ ราคานี้โคตรคุ้มผมบอกเลยนะ ราคานี้โคตรคุ้มนะครับ สามแสน กว่าบาท สามแสน นิดๆนะคันนี้อ่ะมานะครับ มาดูมาชมรายละเอียดทีละส่วนนะครับ มาดูสภาพภายในนี่ แคปเปิดได้นะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้ D-Max All New Hi-Lander นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดูภายในนะ นี่เบาะภายในนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้าสีดำสะอาดสวยงาม คันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะ อ่า เบิ่งเอา นี่ไหม ไมล์แท้ด้วยนี่นะครับ ไมล์แท้ เก้าหมื่น นะ ไมล์แท้ เก้าหมื่น นะครับ คันนี้นะ ปี สิบเจ็ด นะครับ หน้าหลังเดิม แผงคอนโซลเดิม แอร์เย็นหนาว ตัวนี้เกียร์ธรรมดา ซูมเกียร์หน่อยครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะ เกียร์ธรรมดา หก สปีด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอน อ่ะ ดูแผงประตู เบิ่งได้เนี่ย เนี่ย แผงประตูเดิมนะครับ แผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะ คันนี้นะครับ ดูเบาะแคป เบิ่งเอา นั่นไหม ตัวนี้นะครับ เบาะแคปเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ พนักพิงเดิม ฝ้าเพดานเดิม สวยมากนะ อ่ะ ต่อไปมาดูตรงนี้นะครับ ทีละส่วนนะ ประตูแคปนะครับ ประตูแคปของเดิมนี่สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับ ดูน็อตประตูนะน็อตประตูแคปฝั่งขวานะครับน็อตไม่ขยับน็อตไม่ตีงนะ ตัวบนตัวล่างนี่ยูอิงติ้งครับผมเบิ่งเอานั่นไหมเนี่ยน็อตแต่ละตัวไม่ขยับนะ ประตูแคปนะส่วนต่อไปนะครับ ขอบประตูนี่แกะดูแบบนี้นะครับ ขอบยางขอบประตูดูดูนะเม็ดอาร์คนะครับรอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบนะครับ ฝั่งขวานะเนี่ยแกะดูแบบนี้นะครับ รายละเอียดรถนะ ส่วนที่สำคัญสำคัญเราจะพาดูพาชมแบบนี้นะ ได้ไมล์น้อยด้วยคันนี้นะครับ All New ปี สิบเจ็ดผุนได้เนี่ยเอองามอีหลีนะครับ ขาวจูนพูนอยู่นี่สามแสนกว่าบาทนะเนี่ย เออใครหานะครับ ใครหาตัวนี้อยู่รีบมาจับจองเป็นเจ้าของเลยนะ ได้โฉม All New เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับอ่ามาดู ต่อไปนะครับ มาดูสภาพห้องเครื่องเบิ้งนี่ไหมป๊าดพูดนะนะครับ เบิ้งเอา โอ้ยสะอ่อนเนี่ยบาทเนี่ย <laughs> ดูนะครับ มาดูห้องเครื่อง ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะ เครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นตัวเครื่อง ดี ดี ไอ นะ สวยมากนะ เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ ดูคานหน้า คานหน้าชิ้นเดิมนะครับ คานหน้าชิ้นเดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ ดูเลยฝั่งขวา นี่เอาผู้ช่วยซูมขาหน่อย ขาตัวนี้นะ นั่นเบิ้งเอาเห็นไหมนะครับ เนี่ยสัญลักษณ์นะครับ ฝั่งขวาตัว อาร์ ของเดิมโรงงานอยู่ครบเลย มาดูคานหน้านะ นี่คานหน้าเดิมหม้อน้ำเดิมดูสติกเกอร์แต่ละชิ้นนะ เนี่ยอยู่เดิมครบเลยนะครับ คานหน้าชิ้นเดิมหม้อน้ำเดิมโรงงาน อ่ามาดูฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายเม็ดอาร์คเดิมนะครับน็อตเดิมเนี่ยของเดิมอยู่ครบนะครับ แผ่นเพจนะเพจเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะ สังเกตตรงนี้นะครับ สีชมพูนะ หัวหมุดจะมีสีชมพูแต้มแต้มหัวหมุดนะครับ รูปดูอ่าปลายด้านล่างนะครับน็อตนะจะเรียบเนียนมืออ่ะดูแก้มนะครับ ตัวนี้นะครับแก้มซ้ายนะแก้มฝั่งซ้ายเดิมนะครับ ซุ้มซอกเดิมดูน็อตนะครับ น็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายเราแจ้งเลยนะครับคันนี้นะน็อตเดิมฝาเดิมน็อตเนี่ย อ่าแต่ถอดเก็บสีนะครับน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงชิ้นเดิมของเดิมตะเข็บอ่าตะเข็บรอยเย็บของเดิมสติกเกอร์เดิมอยู่ครบเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบลูกศรแต่ละตัวแต่ละจุดนะฮะดูเนี่ยของเดิมนะแผ่นกันความร้อนเดิมนะครับอ่ะดูฝั่งขวานะครับน็อตเดิมฝาเดิมนะครับ แต่ถอดเก็บสีเราแจ้งเรารายงานเลยนะเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ แก้มขวาเดิมซุ้มซอกเดิมอ่ะต่อไปเดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ รถของเรานะต้องดูรายละเอียดให้ครบนะครับ ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับงามอีหลีได้ครับนี่ไหม D-Max All New นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ดพุ่นได้เนี่ยนี่ป้าโทบู๊ยเบิ่งเอาพุ่นนะนะครับนี่ไหม โอ้ยสะอ่อนนี่ติดเครื่องแล้วนะครับเนี่ยฟังเสียงเลยเออพุ่นนะ นะครับ นี่ติดเครื่องนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะเสียงเงียบนะครับ ไม่มีสั่นไม่มีโยกนะครับ ไม่มีเสียงเคกนะ มาดูสภาพเครื่องนะครับ ดูเลย เนี่ย ดูนะสภาพเครื่องแห้งๆนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีคราบน้ำมันเลยนะสีแต้มสีมาร์กนะครับของเดิมอยู่ครบอ่ะมา ต่อไปนะครับวิธีตรวจสอบเครื่องยนต์นะเนี่ยตรงนี้นะครับดึงแส้นะดึงแส้วัดแรงดันวัดระดับน้ำมันเครื่องน่ะดึงขึ้นมานะครับไม่มีควันไม่มีไอนะครับน้ำมันไม่มีกระเด็นขึ้นมาเนี่ยพูดนะ เครื่องดีหลีครับผมโอ้รับประกัน รับประกันการันตีเลยเครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงามนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันคันนี้บอกเลยนะครับโอ้ยงามอีหลี งามคักงามแน่อีพออีแม่ข่อย <laughs> เออเฝ้ามาเอาเด้อผู้ใดก็ได้นะครับอ่ะต่อไปนะครับจะพาดูพาชมรายละเอียดนะนี่รถกระบะจะพลาดไม่ได้เลยนะครับขอบกระบะส่องเข้าไปเห็นไหมนั่นเบิ่งเอาเด้อ เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมอยู่ครบนะครับ กระบะฝั่งขวาเดิมไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอดนะครับมาดูแชสซีบัตรเนี่ยนั่นเบิ้งนะครับส่องเข้าไปแชสซีเดิมสวยนะครับเหลี่ยมม่องๆนะครับดำคือมือไม่มีผุไม่มีก่อนเลยนะครับโอ้ยงามคักงามเนี่ยอีพออีแม่ <laughs> สะอ่อนสะอ่อนนะครับอ่ะมุดดูนะครับใต้ท้องฝั่งขวานะดูแชสซีช่วงล่างนะครับนี่ดูกันอย่างนี้นะครับชมกันอย่างนี้พูดนะแชสซีเดิมสวยนะครับไม่มีดามไม่มีต่อนะไม่มีผุไม่มีก่อนไม่มีแป้วไม่มีแมงครับผม สวยมากคันนี้ราคา สามแสน นะครับ สามแสน กว่าบาทได้ D-Max All New Hi-Lander นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคันนี้สีขาวขาวจูนพูนอยู่นี่โอ้ยงามอิหลีนะครับอ่ะมาดูฝั่งฝาท้ายนะครับส่วนท้ายฝาท้ายเดิมนะครับตัวนี้เป็นรุ่นตัว Z นะครับได้เครื่อง ดี ดี ไอ กันชนท้ายเรามีให้นะอ่ะมาต่อไปมาดูกระบะแม็กไลเนอร์เลยนะครับ นี่กระบะแม็กไลเนอร์นะของศูนย์ Isuzu เลยนะมาจากโรงงานเลยนะครับติดมาจากโรงงานมากับรถแบบนี้นะครับไม่มีผุไม่มีแตกไม่มียุบนะครับ กระบะฝั่งขวานะครับดูนะเนี่ยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมนะครับน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับเลยนะฝั่งขวานะนี่เม็ดอาร์คตัวบนตัวล่างอยู่ครบฝาท้ายเดิมนะครับ มาดูฝั่งซ้ายบาทที่นี่เบิ้งเอานี่แม่ป๊าดงามอิหลีนะครับนี่กระบะฝั่งซ้ายนะครับนี่เดิมนะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิมไม่ขยับไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะเอาซูมฝั่งนี้หน่อยผู้ช่วยมาแผ่นมาฝั่งนี้นะ นี่ดูนะเม็ดอาร์คตะเข็บนะครับนี่ตะเข็บขอบด้านในนะของเดิมอยู่ครบเลยนะครับนี่รับประกันการันตีนะครับอ่ามาดูลอนกระบะนะครับเอาสิไงให้เบิ้งเด้อบาทเนี่ยพวกนะบาททั่วโอ้ยล่องอูดลูดอูดลูดอูดลูดครับผมเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมนะครับ พื้นกระบะไม่มีซอดไม่มีทะลุนะสวยมากคันนี้ ได้ความเดิมด้วยนะครับหน้าหลังเดิมๆเลยนะอ่ามาดูใต้ท้องนะครับเบิ้งเอานั่นไหมใต้ท้องยางอะไหล่มีให้พร้อมนะครับช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยไม่มีน้ำท่วมนะคันนี้รับประกันการันตีเลยนะ D-Max All New ตัว Hi-lander นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สามแสน นิดๆนะ คันนี้สวยสุดๆจริงๆนะครับ อ่ะ มา ต่อไปมาดูกระบะฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยส่องเข้าไปเห็นไหมนี่เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมอยู่ครบเลยนะครับ สบายใจหายห่วงได้นะ กระบะเดิมไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอดนะครับ มาดูภายในนะครับนี่แคปเปิดได้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย เบิ้งเอาเด้อนั่นพูดอ่ะนะครับ สวยจริงๆคันนี้นะครับ มาดูประตูนะเนี่ยแผงประตูฝั่งซ้ายนะครับ แผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะครับ ดู อ่าคอนโซลเดิมนะครับ คันนี้แอร์แบ็กคู่นะคันนี้แอร์แบ็กคู่นะครับแอร์เย็นหนาวเลยนะ เบาะคู่หน้านะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงาน เบาะแคปเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีดำสวยมากนะครับอ่ะมาต่อไปมาดูประตูแคปนะนี่ประตูแคปนะครับน็อตแต่ละตัวไม่ขยับน็อตไม่แกะน็อตน็อตไม่ถอดนะน็อตไม่ตีงเลยนะแหมประตูแคปฝั่งซ้ายนะครับ สวยสุดๆนี่ต่อไปอีกหนึ่งจุดนะครับที่ต้องดูขอบประตูนะครับเนี่ยขอบประตูฝั่งซ้ายนะครับเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะรอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบนะครับรถนะอยู่สภาพนี้ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับ สวยสุดๆ ราคาเบาๆ สามแสนนิดๆนะครับได้ D-Max All New นะยกสูงโรงงานแคปเปิดได้นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันทนทานนะรถยอดนิยมของเมืองไทยเลยนะ D-Max นะครับ ต่อไปมุดดูใต้ท้องฝั่งซ้ายนะครับแชสซีฝั่งซ้ายนะครับนี่แชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับอ่านี่เรารายงานกันแบบนี้นะครับ พาดูพาชมแบบนี้เลยนะอ่ะภาษีนะครับนี่ป้ายภาษีนะมกรานะครับมกราหกแปดปีหน้าเลยนะ ภาษีนะครับ ภาษีเต็มเล่มพร้อม หลังคานะครับ หลังคาเดิมสีสันสวยงาม เสาอากาศกลางด้านหน้า ขอบตะเข็บรอยซีลของเดิม สวยสุดๆจริงๆคันนี้นะครับ ได้สีขาวนะ ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ราคา สามแสน นิดๆนะครับคันนี้นะ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยโคตรคุ้มนะครับ คุ้มมากนะได้รถมือสองนะครับ ได้สภาพนี้หายากนะ ราคานี้ด้วยอ่ะมานะครับ นี่นะครับนี่เป็นสภาพนะครับที่เราพาดูพาชมกันรายงานกันทุกส่วนทุกซอกทุกมุมที่สำคัญนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะสำหรับคันนี้จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อ Isuzu D-Max All New ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคันนี้ย้ำเลยปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สามแสน นิดๆนะครับ สามแสน นิดๆเท่านั้น ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับ จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ